สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพามาเปิดกระเป๋า Iconic Bag 2 รุ่นของแบรนด์ Coccinelle ค่ะ เย้แบรนด์ Coccinelle เป็นแบรนด์ของอิตาเลียนที่แท้ true ที่เมืองนอกนี่มีแฟนคลับแบรนด์นี้เยอะมาก ด้วยความที่ทั้งคุณภาพทั้งราคาไม่สวนทางกันและ 2 รุ่นที่ว่าก็คือคุณ Ambrine และก็ Arlettis ค่ะ เย้ว่าแล้วไม่รอช้าเรามาดูน้องเขาเลยดีกว่ามาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดู นี่ค่ะ สวยไหมดูงานหนังซะก่อน อันนี้คือรุ่น Ambrine นะคะ ใครเห็นแล้วรู้สึกคุ้นๆ ก็ไม่ต้องตกใจไป เพราะว่าเป็นรุ่นที่คุณคิมคิมเบอร์ลี่ถือนั่นเอง หนังหอมแล้วก็นุ่ม soft ตั้งทรงดีนะคะ ว่าแล้วนะคะ เรามาแกะกันเลยดีกว่า เฮ้ย มีสองฝา พี่อ้อยดูดีมันเป็นหนังนิ่มอ่ะ อันนี้ก็ต้องพูดอีกทีว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่หนังดีหรือว่าถ้าไม่ใช่ฝีมือ จริง ๆ แล้วเนี่ยทำยากนะ หนังนิ่มที่ตั้งทรงแบบนี้ แกะเลยนะ นี่ค่ะ แกะนี่ค่ะ โอ้โห wrap ใน wrap ขออนุญาตแกะให้หมด นี่ค่ะฉ่ำวาวมาแล้วค่ะฉ่ำวาวที่แท้ true อุ๊ย ข้างในมีสาย อุ๊ย มีอีกสาย เฮ้ย สรุปมี 3 สายเหรอ เฮ้ย คุ้มเวอร์มาก คือตัวแรกเนี่ยเขาคล้องมาอยู่แล้วใช่ไหมคืออันนี้ และอันที่ 2 คืออันนี้เป็น shoulder strap นี่นะคะ แล้วก็มีสายผ้า หรือเขาเรียกว่าสายเนโตนี่แล้วก็มีโลโก้ นี่ สวยมาก งานหนังงานเนียบนะคะ หนังของเขาอันนี้เป็นหนัง soft calf skin small grain leather ปกติแล้วกระเป๋าถ้าเป็น grain leather ไม่ว่าจะเป็น small grain หรือ full grain ราคาจะค่อนข้างสูงกว่ารุ่นอื่น ๆ อันนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นกระเป๋าทรงนิ่มอะเห็นปะขออนุญาตทำภาพบาดใจ ใครมาทำอย่างนี้กับกระเป๋าเรา เห็นแล้ววีดมาด้วยความที่นางมีความยืดหยุ่นสูง มีความทนทาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเดินทางจะ wrap กระเป๋าทำอย่างเงี้ยจบเลยปะเฮ้ยแล้วน้องก็ไม่เป็นไรเนี่ยดูดิพับทำแบนๆนะเหมือนเป็น wallet on chain ด้วยซ้ำแต่พอกางออกมาแก เห็นป่ะ ดูดิ ไม่ยับไม่เป็นอะไรเลย แถมแบบพอกางออกมาก็กลายเป็นเหมือนกระเป๋า handbag ใบปกติ สีอันนี้นะคะเป็นสี desert หรือเป็นสีเบจเข้มๆ เหมือนสีทราย ทะเลทรายข้างหน้านะคะ ดูสิ ความเงาของตัว buckle หุยเงาวิง สวยแวบ พูดเลยว่ารู้ราคาแล้วจะกรีด มีสองฝา มีปีกแลบออกมา ข้างๆ เราเห็นเลยว่าเขามี 2 ช่องใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห่วงสำหรับคล้องสายต่างๆ ที่เขามีมาด้วยกัน และตรงเนี้ยสมมติถ้าเราแบบอยากจะถือแค่เนี้ยคล้องแขนถือเป็น top handle หรืออะไรเงี้ยไปงานงานกลางคืนก็ได้อาหันมาข้างหลังค่ะ นี่นะคะ นี่มีช่องแบบกว้างโอโถงมาก ใส่ของได้จริงจังดิฉันจะลองใส่มือถือ เอ๊ะ หายไปเลยง่าย ๆ ดูดิ แล้วก็โลโก้ก็อยู่นี่นะคะ แล้วก็ความเนียบต่างๆ เฮ้ย อันนี้ถือว่าโอเคมาก ถือว่าผ่านมาก ซื้อให้ตัวเองเป็น everyday สามารถแซ่บๆ พราวๆ ได้เลยเราว่าอันนี้เหมาะได้กับคนหลายวัยมากนะคะ จริง ๆ แล้ว Coccinelle เนี่ยเป็นอะไรที่แบบนิยมมากนะคะ ในหมู่สาวๆ ชาวยุโรป คือมันเป็นกระเป๋า Luxury แบรนด์ที่ราคาไม่ได้แรงมาก แล้วก็ด้านการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ เขาก็ทำออกมาได้ตอบโจทย์มาก ดีไซน์ก็แซ่บใช้ได้แบบ day to night เวอร์ลองไปดูใน IG ที่เมืองนอกเขาถือกันได้แซ่บมากอะว่าแล้วแล้วมาเปิดข้างในให้ดู นี่ Lining ก็ยังเป็นหนังเป็น small grain leather อันนี้ให้ดูข้างหลัง buckle สวยเนาะแล้วตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนเข็มขัดอะไรอย่างงี้นะคะ ด้วยความที่เขามีสองฝาเนาะ ฝาที่สองของเขานะคะ lining ก็ยังเป็นหนังอยู่ เนี่ย แล้วด้วยความที่กระเป๋ามัน soft อะดูดิ อย่าตกใจนะเนี่ยคือความกระเป๋า soft แต่ก็อย่าไปปุยปุยำอย่าไปเอาล้อรถมาทับทำน้องตกมอเตอร์ไซค์อย่างนั้นก็ตัวใครตัวมันนะคะ นี่แล้วดูข้างหน้าอะสมมติเราเดินทางขอใส่พาสปอร์ตนะคะ จบปะพาสปอร์ตมีเคสด้วย ใส่ได้สบายๆ แล้วก็มี 2 ช่องใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ อุ้ยดูดูโลโก้น่ารักนะเอ็นดู เขียนว่า Coccinelle นะคะ Authentic Italian Leather Lining ข้างในนะคะ เหมือนเป็น Cotton Canvas เมื่อกี้เราใส่พาสปอร์ตไปแล้ว เราต้องใส่มือถือ กระเป๋าการ์ดแว่นกันแดด ลิปสติก สเปรย์ฉีดหน้า ยาดม hand cream แล้วก็กล้องถ่ายรูปโอ้โหเยอะเวอร์ นี่ค่ะ นี่คือใส่เข้าไปข้างในละ ปิดให้ดูแล้วนะคะ ปิดได้ไหมเนี่ย ได้ ได้จริงๆด้วย นี่คือใส่น้องแบบแน่นๆ จุกๆ เลยอะดูดิ ให้ดูข้างๆนะคะ นี่นะคะ ก็อ้วนอยู่นะ น้องอ้วนอีกแล้วนะคะน้อง
หนักไหม
ไม่หนักเลย เดี๋ยวจะลองถือให้ดู อันนี้คือสายแรกนะคะ ที่เป็นตัว top handle เนี่ยก็ถือแบบนี้ได้เลยง่าย ๆ สีสวยเนอะโอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นสาย cross body กันนะคะ จริงๆ แล้วอะคือเราถือเป็นทั้งสองอันให้ข้างหน้ามันทิ้งลงมาแบบเก๋ๆ หรือถืออันนี้เดี่ยวๆ ก็ได้เพื่อความทะมัดทะแมง จากนั้นก็ cross body ค่ะ ง่ายๆ เข้าชุดเนาะ จากนั้นเรามาสายที่ 3 คือสายผ้าหรือสายเนโต้นะคะ นี่ ซึ่งสายเนี้ยเหมาะกับเดินทาง หรือวันไหนอยากได้ลุค sport sport แบบ active นิดนึงนะคะ นี่ และที่สำคัญที่สุด เมื่อถอดสายเราสามารถถือเป็นคลัชได้อีกแซ่บมากนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของรุ่น Ambrine ราคาเดี๋ยวเราใส่ไว้ใน description ข้างล่างละกัน ว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรุ่นที่ 2 กันเลย และแล้วนะคะก็มาถึงเวลาของ Iconic Bag รุ่นที่ 2 ของ Coccinelle นะคะ ซึ่งก็ได้แก่คุณ Arlettis นั่นเองเย้เห็นแล้วก็ต้องอ๋อแน่นอนแต่วันนี้มาสีใหม่ค่ะ ว่าแล้วก็ขออนุญาตเปิดนะ นี่นั่นเอง สีแซ่บมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวดิฉันจะค่อยๆเปิดให้ดูนะคะ แล้วคุณก็จะค่อยๆอ๋อ เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตากันหรือยังตัว buckle ที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้ อ่ะ ขออนุญาตเอา accessory ดึงทิ้งนิดนึง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือสภาพสดๆ ฉ่ำๆ ของกระเป๋า Arlettis อีกหนึ่ง iconic bag ของ Coccinelle รุ่นนี้เนี่ย ออกมาก่อนตัว Ambrine ตัวเมื่อครู่ที่เมื่อกี้เราให้ดูกัน ด้วยรูปทรงที่เขาแปลก สวยใช้งานง่าย ก็คือยังคงเป็นตัว it bag ของแบรนด์นี้ ยาวนานมาจนถึงตอนนี้เลย อันนี้เป็นสี bubblegum metallic เป็นสีชมพู metallic สวยมาก เฮ้ยแบบอย่างเงี้ยคือแบบใส่แล้วแซ่บมาก นี่แล้วก็ให้ดูสิ่งที่เขามาพร้อมกันก็หนึ่งก็คือจะเป็นสายสั้นหรือตัวที่ถือแบบ top handle แล้วก็ตัวที่ 2 คือสายยาวที่เป็น cross body strap สีเดียวกันกับตัวกระเป๋า แล้วก็ตัว buckle นะคะ ตัวเนี้ยเห็นปะแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ เดี๋ยวเราขอติดสาย top handle ก่อน นี่คือสาย top handle เห็นอย่างนี้นะคะ บางคนงงว่าแบบ เอ๊ะ อันไหนมันเป็นฝั่งที่ต้องคล้อง ฝั่งไหนฝั่งผิด ฝั่งไหนฝั่งถูก ข้อสังเกตนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น top handle นะคะ เราเอาฝั่งโดมหรือฝั่งที่มันเป็นโค้งตรงเนี้ยขึ้น แล้วเราก็ติดกลัดลงไปตรงกลางนี้ เสร็จแล้ว มุ้งมิงมาฟุ้งฟิงมา น่ารักมากเลย อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบมาก ๆ นะคะของ Coccinelle คือตัว material ของเขาหรือตัวหนังก็คือเป็นหนัง small grain leather เป็นหนัง grain ละเอียดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันเลย เราจะบีบ เราจะจับ เราจะอัดน้องไม่มีร่องรอยความยับนี่เห็นปะเราเห็นความคืนตัวของเขาไหมคะ เนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นสี metallic เนี่ยเราจะเห็นชัดมาก และที่สำคัญที่สุดไอตัว buckle ที่เป็นตัวล็อก อันนี้ก็คือจะเป็นตัว signature ของเขาเลย มันออกแบบดีไซน์มาดีมากนะคะ เปิดมาปุ๊บ แล้วก็เอาตัวคล้องออกมา นี่แล้ว lining เขานะคะ ก็เป็น smooth calf skin ช่องข้างใน lining เป็นหนังหมดเลย และนี่ก็โลโก้นะคะ Coccinelle และที่สำคัญนะนางขยายไซส์ขยายตัวได้อีก ช่องกลางนี้ก็ใส่ของได้ใส่บัตรจอดรถใส่ลงไปอย่างเงี้ย จากนั้นเราช่วยดูหัวซิปน้องเขาหน่อย เป็นสายยาว เห็นป้านางมีความเท่ มีความ hip มันจะให้ลุคที่แซ่บแตกต่างกับตัว Ambrine เมื่อครู่ อันเนี้ยเปิดมานะคะ และข้างในก็ใส่ของต่างๆ ได้อีก ว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ของดูว่าใส่อะไรได้บ้าง อ่ะ เหมือนเช่นเคยพาสปอร์ตกระเป๋าการ์ดลิปสติก สเปรย์ใส่ข้างหลัง ขออนุญาตซ่าใส่กล้อง <laughs> ใส่ได้ ใส่ได้แล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างใดๆ เห็นปะเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นอ่ะจากนั้นก็เอามือถือมาใส่ข้างหน้าซะหน่อย แกมันได้ น้องก็อาจจะมีความบานๆนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ติดแป๊ก แป๊กมีเอาไว้ขยายเมื่อเราจะยัดของลงไป จากนั้นเราก็ติดแป๊กเพื่อเข้าทรงให้น้องไม่บานออก ฉลาดไหมโอเคค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสะพายให้ดู อันนี้นะคะ ถือแบบ top handle เป็นไง ใส่กับชุดเรียบๆก็ยังดูโอเคอยู่ <laughs> ดูดิถอดสายแล้วก็ถือเป็นคลาสอย่างเงี้ยก็สวย นี่ไปงานได้เลยนะเนี่ย สีสวยเนอะเป็นแบบ bubblegum metallic จากนั้นนะคะเราก็จะมาลอง shoulder strap แล้วกระเป๋าเบามาก นี่นะคะก็เป็น cross body ก็จะสวยกำลังดี โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราพาไปดูคุณ Ambrine นะคะ แล้วก็ Arlettis ตัวนี้ จริง ๆ แล้วนางก็แซบทั้งคู่เนอะไม่ต้องกลัวเลยว่าน้องสองคนนี้จะราคาแรง เพราะว่าราคาแบบว่า reasonable มาก ๆ อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ก็ขอให้มาดูใน description box ข้างล่างเลยค่ะ รักใบไหนชอบใบไหนก็ไปลองสะพายดูพูดเลยว่าแบบถ้าไม่จับก็เดี๋ยวจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอให้ไปลองดูนะคะ และเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ จะพาไปดูอะไรอีกก็โปรดติดตาม และที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบพระคุณสถานที่ที่นี่ที่ร้าน House of Eden นะคะ สาขาสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 2 สะพานตรงนี้เลยทางเชื่อมนะคะ ร้านน่ารักอาหารอร่อย ขนมรสพานาคอตต้าดีมาก อยากให้มาลองไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เราชอบความที่มันแบบอย่างเงี้ยความที่มัน flexible อะช่วงนี้ใครที่ต้องใช้อะไรสีชมพูนะ จริงๆ ขอให้มา ถ้าเกิดเราจะอ่านแบบอิตาเลียนจริงๆ ก็ต้องอ่านว่า Coccinelle.